แฟนๆร้องกรี๊ดต่อโผล่คอมเมนต์ถึงแอฟ ละครจบแต่จิ้นไม่จบ เรียกว่าเป็นพระนางต่างวัยที่เคมีเข้ากันอย่างเหลือเชื่อเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และพระเอกหนุ่มรุ่นน้องต่อธนภพ ลีรัตนขจร แม้ละครเกิดใหม่ใกล้ๆเธอจะลาจอไปแล้ว แต่กระแสคู่จิ้นต่อแอฟ แอฟต่อดูเหมือนว่าจะยังไม่ซาความแรงลงไป แถมกัปตันเรือพี่แอฟและน้องต่อก็ขยันปล่อยโมเมนต์เอาใจแฟนคลับต่อเนื่อง อย่างล่าสุดคุณแม่แอฟก็ได้เผยคลิปการให้สัมภาษณ์เรื่องราวชีวิตของคุณแม่และลูกสาวน้องปีใหม่ แต่โมเมนต์เรือจิ้นแล่นฉิว เมื่อหนุ่มต่อเข้ามาคอมเมนต์ว่า ฟังแล้วคิดถึงน้อง แถมยังฟินไปอีก3ตลบเมื่อแม่แอฟตอบกลับว่า น้องพี่แอฟบอกน้องพี่ปีใหม่ให้นะคะว่ามีคนคิดถึง ทำเอาไอจีแทบแตก แฟนคลับร่วมใจกันแซวรัวๆ ถึงละครจะลาจอไปได้พักใหญ่ๆแล้วก็ตามแต่ความจิ้นของทั้งคู่ยังไม่จบ ยังไงผู้จัดท่านใดรีบจัดให้ด่วนเลยค่ะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ